ใช่ป่ะอันนี้เดี๋ยวทำเพื่อนตายให้ดู
ไอ้พวกเราไปบีไปบี
ไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะพี่ไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ออกเกมเข้าใหม่ยังกูขึ้นแล้วนะ มึงพับจออีกแล้วดิ
ออกเกมเข้าไม่แล้ว
มึงพับจออีกแล้วดิ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วครับ
ไว้
เฮ้ยไปเดี๋ยวไปเก็บปืน
ไปตรงนี้ไปตรงนี้
ไอ้ไปเก็บปืนไปเก็บปืนทองปืนทองเยอะปืนทองเยอะปืนทองสองกระบอก
ทองไปเก็บปืนทองไปเก็บปืนทอง
โธ่
ความ
มึง
ไอ้เหี้ยโบ๊ทไอ้สัตว์
ไวของปีศาจ
เฮ้ยมึงจะปาหาพ่อมึงกูไม่ฮิวแม่งเลยสัตว์
เอา เอา
โอ้ยโอ้โหไอเวน
โอ้มึงปาพ่ออย่างนี้เดี๋ยวกูตบหน้าให้
มันปาแปดนู่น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 ปา
เฮ้ยหลังเข้า โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกว่าจะ reload เสร็จโดนแม่งยิงตายไปสองรอบแล้ว
ยิงไม่ได้ยิงไปยิงมันยิงมันยิงมัน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สวยอีกตัวนึง
ข้าวหลังจะเก็บมานะปืนหัวคุยเนี่ย
เอานอกเคลียร์นอกเคลียร์
โอ้โหเพียบเลย
ไม่ปืนกระสุนหมดแล้ว
<laughs> หายรักไหวรักแม่งเล่นฮาว่ะ <laughs> ไอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้เฉยเลย
ไอ้นี่จะไม่อย่างโง่ยืนมันก็ปืนทองยืนมองหน้าปืนทองเฉยเลยผมงง
เออ
เห็นไหมรู้จักกูเปล่า
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่มีใครรู้จัก
รู้จัก
ไปดูได้ที่ RC Donate YouTube นะครับผม
เฮ้ย
<laughs> เฉยเลยเฮีย
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสเตรียมตัดตึงตึงตึงนะ
อาร์ติโรร้อน เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมว้าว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 ว้าวว้าวว้าว
ตึงตึงเฮียโคตรเปลืองเลยสัตว์ เออขึ้นไปทีเดียว ขึ้นทีเดียวพอปึ๊บ
ตึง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 จากการ
วิ่งวิ่ง
อุ้ยไอ้เหี้ยใครปาเหี้ยเลยเนี่ย
เอ้ย ล่วงไปแล้ว เฮ้ยได้ไงเพียบเลยเฮีย ไปพวกเราแม่งเล่นกับโคตรดุเลยว่ะ
ไอ้พวกเราหิวเหี้ยอะไรวะทำไมเราเล่น
<laughs> พวกเราแม่งเล่นดุกันยังวะเอาไม่มีคน
เถื่อนจัง
โอ้
วางอีก
วาง เออ
เล่นเถื่อนจังวะเฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
ดูไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี
เฮ้ยโอ้โหไอเวน่ปาแปดดิ
ปากแซ่บมาก
ตัวท้ายอยู่ไหนไล่ล่ามันไล่ล่ามันพวกเราเป็นหมาพิษบู โอ้โห
ไอเวนโดนไอ้รักปาแปดใส่หน้า นี่เอาระเบิดไปซะเอาระเบิดไปซะ
ดู กับหมาดูกับหมาก็ทีมเราตอนนี้แล้วพี่ตอนเนี้ย
เฮ้ยไปเอดีกว่าไปเอมั้ง
เสียโทษ
ดูดันที่หายบุกดูดันที่หายเลย
เออ บุกซะฝั่งหลังฝั่งหนูแม่งเละอ่ะ
จริงเดี๋ยวผมปิดแมปให้เดี๋ยวผมปิดแมปให้ เดี๋ยวผมตาบอดให้เดี๋ยวผมตาบอดให้ผมตาบอดให้
หนึ่ง สอง ไป
ไปตาบอดแล้ว
ไป
ตาบอดพวกกูเนี่ยไม่ได้
ตาบอด
แล้วพ่อมึงอ่ะ
ตาบอดมันหรอก <laughs> โอ้ตายเลยไอ้รักเดินบังกู พอดขวา
เอ้าไม่วางระเบิดเหรอพี่
ค่อยวางเลย
ผมอุตส่าห์ตีผมอุตส่าห์ตี มาแล้ว
กูหิวเกินไปปะวะ
ได้ไม่ได้อะ
โอ้เปิดอันติลงมาตายอีเวนเรียบร้อยโดนเขายิงไหมเฮ้ย
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เอาใครระเบิดผม
<laughs>
อย่าทะเลาะกัน
ใครระเบิดผมวะ พี่ไหว
ไอ้เหี้ย3-0 อ่ะไอ้ไปมิดไปมิด
เฮ้ยเราเถื่อนจังวะไอ้สัส
ไปมิดตรงมิดมีลูกเอิร์ฟ
พี่ไว้ฆ่าผมอะพี่โบ๊ทเมื่อกี้พี่โบ๊ทเมื่อกี้พี่ไว้ฆ่าผม
โคตรปั่นเลย เขามีขมิดมิดมีลูกเอิร์ฟ
กูว่ามันมาเอ
จะเอาคิวหน่อยไม่ได้คิวนะ
กูว่ามันมาเอตอนนี้มาเอแน่นอน
เฮ้ยมาเก็บลูกเอิร์ฟมันดีโห
เอก็มีลูกเออไปจัด
มีอันเดียวอันนี้มีทั้งสองอัน มึงปาอะไรของมึงวะพอด
โอ้โหตายเอาได้อยู่
ปืนอะไรพอดได้ปืนอะไร
ทองพี่
ขึ้นไปเจอ
One enemy remaining.
เฮ้ยหลักปลาแฟดให้แล้วยิงได้เลย
ตัวท้ายอยู่ไหน
โอ้ย
วู้ฮู้
โอ้ยเหี้ยโบ๊ทแม่งร้านหน้าด้านชิบหายเลย
<laughs> ลองกูรัดหน้าได้
ไอ้เหี้ยกูยิงแม่งเลือดเท่าหนอแต่แม่งร้านกูหน้าด้านๆเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ลองกูรัดหน้าด้านไอสัตว์
เฮ้ยเล่น13เนี่ย